สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำผสมดื่มกันนะคะ น้ำผสมดื่มของเราเนี่ยหลักๆก็จะมีสูตรที่เป็น Apple vinegar กับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็น้ำดื่ม 1 ลิตรนะคะ ตัวนี้จากที่ดูข้อมูลที่เขาแชร์กันนะคะ ตัวสูตรเนี้ยนะคะ เราเคยทำในปริมาณน้ำไม่ถึงลิตรนะ ก็คือทำแค่สำหรับ 1 แก้วนะคะ ไว้ดื่มตอนเช้ามันก็จะช่วยเราเรื่องระบบขับถ่าย แต่ตอนนี้ก็จะลองทำผสมดื่มทั้งวันดูนะคะสำหรับน้ำ1ลิตร เดี๋ยวไปผสมน้ำดื่มกัน แล้วก็มาชิมรสชาติกันค่ะแล้วนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เราจะทำน้ำผสมดื่มนะคะ ก็นี่ค่ะที่บอกไปนะคะ เป็นวันนี้เราเลือกใช้ Apple vinegar นะคะ ที่เป็นออร์แกนิกนะ ตัวนี้เราซื้อมา 300 กว่าบาทนะคะ แต่ตัวนี้สารพัดประโยชน์นะ เดี๋ยวจะพาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะว่า Apple vinegar มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเราเพิ่มเติมจากการผสมน้ำดื่มบ้างเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยสองอย่างเนี้ยเราซื้อจากห้างสรรพสินค้านะคะ ใกล้ๆบ้านก็ได้มา2อย่างนะคะ ตัวเนี้ยเซตเนี้ยก็ตัวนี้ 500 ml นะคะ ตัวนี้ 500 ml เนาะ แล้วก็ตัวนี้ประมาณปริมาตรสุทธิก็1กิโลนะคะเนาะ ก็น้ำหนัก1กิโลอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้2ตัวนี้ผสมเข้ากับน้ำดื่มนะคะ อันนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำเย็นนะ เพราะว่าตอนนี้เลิกงานนะ เราก็อยากได้อะไรที่มันเฟรชๆหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่ Apple vinegar ก่อนนะคะ ก็เขย่าเขานิดนึงนะ เพราะเขาจะมีตัวตะกอนที่นอนอยู่ก้นขวดนะคะ ถ้าเปิดยากนะ ก็ใช้มีดนะคะ กรีดตรงรอยต่อเขาตรงเนี้ย ตรงคอขวดอะก็เปิดได้ละ แต่ระวังบาดมือนะ ลักษณะเขาก็จะเป็นจุกแบบนี้นะจ๊ะ ก็นะคะลงไปเลยประมาณ เราจะใช้ Apple vinegar นะคะ ประมาณ2ช้อน 2ช้อนนิดๆแล้วกัน น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งพอดีเรามีหลอดเหลือจากการชงกาแฟตอนเช้านะ ช่วงนี้จะดื่มเราจะค่อยอันเนี้ยน้ำผึ้งนะคะ เราจะใส่ประมาณเอานะ ประมาณ3ช้อนเหมือนกัน หรือว่าใครชอบมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ตัวเนี้ยเราไม่ได้ผสมเพื่อความอร่อยนะ นี่นะคะ ก็จะได้ละ Apple vinegar ที่เราผสมไว้ เดี๋ยวเราก็จะเขย่าเขานิดนึง จะนอนก้นนะ เพราะเราใช้เป็นน้ำเย็น จริงๆควรจะผสมกับน้ำปกตินะ ถ้าผสมน้ำเย็นแบบของเราอ่ะ มันจะติดก้นขวดแบบนี้เห็นปะ จะไม่ค่อย work นะ นี่นะคะ เราก็ได้แล้ว นี่น้ำผสมเรา หน้าตาเขาก็จะออกสีเหลืองๆนิดๆนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ มันก็จะมีรสชาติแบบขึ้นจมูกนิดๆสำหรับน้ำส้มสายชูแอปเปิลนะ ก็กลิ่น Apple vinegar จะขึ้นจมูกนิดๆ แล้วก็จะได้รสชาตินวลๆของน้ำผึ้งนะคะ กลิ่นก็กลิ่นน้ำส้มสายชูแหละ อ่ะ เพื่อสุขภาพ ก็เขาว่าดีนะ ก็ลองกินไป ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเกี่ยวกับ Apple vinegar นะคะ
ค่ะ นี่ก็ เราก็พิมพ์เข้ามาใน Google นะคะ เป็น Apple Vinegar นะ
เพจนี้ก็จะแบ่งข้อมูลให้ชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเลือดและน้ำตาลนะคะ เขาจะช่วยลดความดันบรรเทาโรคเบาหวานนะคะ ถ้าเป็นเรื่องชะลอวัยนะคะ เขาก็จะช่วย เรื่องการต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเป็นเรื่องระบบย่อยนะคะ ก็จะช่วยย่อยอาหาร นี่นะคะ มีการ ช่วยเรื่องบำรุงเลือดแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ ด้านล่างนะคะ เขาก็จะแนะนำเรื่องการทานยังไงไม่ให้ทำร้ายสุขภาพนะคะ Apple vinegar นะคะ มีฤทธิ์เป็นกรด เพราะฉะนั้นก่อนทานทุกครั้งเนี่ย จะต้องผสมด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำผลไม้นะคะ จะแนะนำนะคะว่าให้ผสมน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยนะคะ จะได้ดื่มง่ายขึ้น แต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนแล้วก็โพแทสเซียมต่ำนะคะ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะดื่มนะคะ ด้านล่างก็จะบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าเขาหมักยังไง เขาทำกระบวนการยังไง สีของ Apple vinegar เป็นยังไง ประโยชน์เป็นยังไง ก็นี่นะคะ มีช่วยเรื่องชะลอวัยนะคะ ช่วยเรื่อง ลดการปวดข้อ ลดน้ำหนัก ป้องกันโลหิตจาง แก้อ่อนเพลียนะคะ แล้วก็ ลดการอยากอาหารนะคะ ถ้ากินถูกวิธีนะ เฉพาะข้อมูลของเพจนี้ก็ค่อนข้างแน่นนะคะ แต่ปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะมี ทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ ลองอ่านกันเพิ่มเติมนะคะ
ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมทดลองผสมน้ำดื่มนะคะ ที่ผสมด้วย Apple vinegar น้ำผึ้งแล้วก็น้ำเปล่า 1 ลิตร ทุกอย่างนะคะจะมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ในเวลาเดียวกัน ยังไงเพื่อนๆหาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเราดื่มแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ